สบายดี คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ถ้าพูดเพี้ยนหรือว่าอาจจะไม่ไม่ได้เหมือนอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าตั้งใจมากแล้วก็พยายามซ้อมพูดกับทีมงานหลายหลายครั้งมาก แต่พอได้มาพูดจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่า ด้วยด้วยสำเนียงอะนะคะว่าอาจจะไม่ถูกต้องหรืออะไรนะคะ วันนี้ค่ะที่เปิดรายการคำว่าสบายดีเนี่ยก็คือคำทักทายคำสวัสดีนะคะของชาวสปป.ลาวนะคะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเรา ก็จะเปิดตัวเรื่องราวของ กาแฟ กาแฟอะไรคะกาแฟลาวสิคะ DAO COFFEE คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยได้ยินชื่อนี้บางคนอาจจะถึงขั้นว่าเคยมาลิ้มลองแล้วก็เป็นได้นะคะวันนี้ค่ะ DAO COFFEE ได้เข้ามาในประเทศไทยนะคะได้เข้ามาให้คนไทยเนี่ยได้ลิ้มลองกันแล้วอย่างที่แนนอยู่ตรงนี้ที่นี่เป็น shop นะคะซึ่งตั้งอยู่กลางใจเมืองเลยนะคะอยู่ที่สยามสแควร์วันซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาลิ้มลองได้ว่า DAO COFFEE นั้นมีรสชาติเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้ค่ะเปิดรายการยังไม่มีโอกาสได้ชิมก็เลยยังไม่ทราบว่ารสชาตินั้นเป็นอย่างไรแต่ว่าแน่นอนวันนี้ตลอดทั้งรายการคุณผู้ชมจะได้รู้ตั้งแต่ต้นกำเนิดของ DAO COFFEE ว่ากาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าของสปป.ลาวมีความพิเศษความโดดเด่นอย่างไรบ้างรวมถึงคุณดาวเฮือง ที่ ท่านก็เป็นคนที่ได้ดูแลเรื่องของ DAO COFFEE จากที่ประเทศสปป.ลาวเนี่ย ท่านทำไมถึงส่งต่อมาในมือของผู้บริหารคนไทยท่านนี้นะคะท่านนี้ค่ะคุณยุวดีวรวัฒน์นะคะก็จะมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ให้เราฟังพร้อมกับเสิร์ฟกาแฟ คอฟฟี่ดาวให้ดิฉันและทีมงานได้ชิมกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้าย location ไปนั่งด้านหลังกันนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ เห็นบรรยากาศแล้วก็ต้องบอกว่า เอาตามความจริงนะ ในใจลึกๆก็บอกว่านี่ร้านกาแฟจริงๆหรอ เรารู้สึกเหมือนเป็นร้าน hang out กับเพื่อนใน feeling แบบแอลกอฮอล์เล็กๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดูชิลๆสบายๆแล้วแสงก็จะเป็นแสงที่แบบไม่ได้ดูจ้ามันดู drop drop แล้วก็นั่งได้เพลินๆอย่างเงี้ยนะคะนึกว่าเป็นร้านไวน์จริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็พูดกับคุณยุวดีวรวัฒน์ค่ะแขกรับเชิญของแนนบอกว่าก็มีหลายคนพูดเหมือนกันว่าบรรยากาศเข้ามาแล้วเนี่ย มันมันชิลเกินเกินรู้สึกว่านี่เป็นร้านกาแฟเหรอ บรรยากาศแบบนี้รูปแบบแบบนี้เนี่ยคือยังไงคะทางมาดามหรือว่าทางลาวเองบอกว่าจะต้องออกมาในรูปลักษณ์แบบนี้หรือว่าทางไทยเองนะคะที่คิดว่ามันต้องแบบนี้แหละที่จะเหมาะกับคนไทย
ใช่จริงๆผู้กำหนดเนี่ยเป็นบุตรชายคนเดียวของมาดาม ซึ่งจบ Interior Design มาจากต่างประเทศ แล้วก็อยากได้ mood tone แบบนี้
อืม
คือคือเงื่อนไขมันง่ายๆมากเลยว่าเวลาเราอยู่ตรงไหนเรารู้สึกสบายเนี่ยเราก็จะทำให้มันเป็นแบบนั้น
อื
ค่ะเพียงแต่ว่าบุตรชายท่านนี้ของมาดามไม่ขอเปิดตัว
มค่ะ ค่ะ
ใดๆกับสื่อเลยขออยู่เป็นเบื้องหลัง
ถ้าจะไม่เคยทราบด้วยซ้ำว่าบุตรชายท่านหน้าตาเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
แต่ว่านี่แหละเบื้องหลังอย่างแท้จริงก็คือคอยดูแลอะไรต่างๆนานาให้กับมาดาม
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่
ที่นี่เองก็เหมือนกันมีโอกาสได้มาด้วยตัวเองเลยถูกไหมคะ
คือช่วงที่ทำเนี่ยทำงานร่วมกันอยู่ตลอดค่ะ คุณฮาวิคงไม่ว่าถ้าจะเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อนะคะ
อ่าค่ะ
ก็คือมาทำงานร่วมกับทางผู้รับเหมากับดีไซเนอร์ที่ลง detail กับเราที่นี่โดยโดยคุณฮาวิจะเป็นคนดูแลเรื่อง
อือฮึ
material แล้วก็ดีไซน์ทั้งหมดของร้าน
อือฮึ
อย่างวันนี้เองงานหนักของคุณฮาวิคือบ้านที่บ้านที่ปักเซถ้าเกิดใครเคยข้ามไปฝั่งนู้นจะเห็นบ้านของมาดามก็
ค่ะ อือฮึ
คุณฮาวิเป็นคนทำงานตรงนั้นทั้งหมด
ใหญ่โต
อพอสมควรค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
นะคะ บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะที่คนเขาพูดกันว่าในประเทศไทยปัจจุบันนี้มีร้านกาแฟต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Import หรือแม้แต่เป็นแบรนด์คนไทยเองทั้งแบรนด์ใหญ่แล้วก็แบรนด์ เอส เอ็ม อี ก็จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ถ้าใครชอบในลักษณะรูปลักษณ์นะแค่พูดถึงตัวของร้านก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถมาได้ที่นี่สยามวันนะเราอยู่ที่ชั้นสี่
ค่ะ ชั้นสี่ค่ะ
อันนี้เป็นสาขาแรกหรือเปล่าคะ
เป็นสาขาแรกค่ะ
อือฮึตอนนี้มีกี่สาขาแล้วเอ่ย
ยังค่ะกำลังใช่กำลังดูเพียงแต่ว่าค่อนข้างดูทั้ง
เป็นสาขาเดียว
location ทั้งกลุ่มลูกค้าเพราะว่าเราเราไม่ได้ทำตลาดเพื่อที่จะเป็น
อืม อืม
business เราทำเป็น
อืม
marketing เพราะฉะนั้นมันจะต้องตอบ
อืม
ตอบรับลูกค้าหลายๆกลุ่มเหมือนที่เนี้ยสยามถือว่าเป็นใจกลางเมือง
อืม ค่ะ อือฮึนะคะ
ค่ะเลยเลยเป็นอะไรที่เราต้องเลือกว่าเออตรงนี้ควรจะมี ค่ะ
ที่เป็นร้านแรกก่อนนะคะ ใครที่สนใจก็มาลองชิมกันได้ คราวนี้ค่ะมาพูดถึงเนื้อเรื่องหลักๆของเรากันบ้างนะคะ
ธุรกิจหลักทางดาวเฮืองกรุ๊ปเนี่ยจะเป็นบุตรสาวคนโตคือคุณมาคุณบุญเฮืองเป็นคน
อืม
running ทั้งหมด
อือฮึ
ก็คืออยากให้มันเป็น Gen ทูละที่มันทันสมัยขึ้น
ค่ะ อือฮึเป็น Family Business นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลาว Coffee ค่ะก็ติดอกติดใจไม่ใช่เฉพาะคนลาวเท่านั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงไปในหลายประเทศทั่วโลก แต่ว่าในประเทศไทยเองถึงแม้เราจะเป็นเพื่อนบ้านกัน แต่ก็เพิ่งเข้ามาในไทยได้ไม่นานนัก
ค่ะ
ก็เลยจะรู้นิดนึงค่ะ ก่อนที่จะย้อนไปไกลถึงว่าเขาเริ่มต้นยังไง เราอยู่ใกล้กันขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงเพิ่งมาแล้วมาได้ยังไง DAO Coffee
อืมก็ย้อนไปประมาณเจ็ดปีเกือบแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มของพี่ยุเนี่ยแหละค่ะที่อยากได้ตัวนี้มาเป็นวัตถุดิบตอนแรกสำหรับร้านกาแฟเชนของเราที่เราคิดว่าเป็นโปรเจกต์ของเรา
อืม ค่ะ
แต่พอไปคุยจริงๆแล้วช่วงนั้นมาดามอยากได้ distributor ในประเทศไทย
อืม
เราก็เลยทำ plan ไปเสนอเธอ
ค่ะ
ปรากฏว่ามาดามเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ได้มี condition อะไรเลยบอกโอเคถ้าคุณขายความเป็น DAO Coffee ขาย origin ลาว
อืม
เอาไปทำเราก็เอากลับมาทำการบ้านกันแล้วก็เปิดบริษัทซัมไบดีขึ้นมาเพื่อการนี้
อืมเจ็ดปีแล้วเหรอคะ ที่มีโอกาสได้คุยครั้งนั้น
ช่วงที่เจรจาใช่ใช่
ใช้เวลาเจรจาสักพักใหญ่ๆใช่ไหมคะ เพราะว่า
ไม่นานไม่นานเลย
แต่เล่าแต่ว่าพูดถึงกาแฟดาวในเมืองไทยเนี่ย
จริงๆ launch มาประมาณเกือบหกปีห้าปีเพียงแต่ว่าหนังโฆษณาเราเนี่ยเพิ่งเพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วหลังจากที่โรงงานใหญ่เราเพิ่งเสร็จ
มันก็ อ๋อ โอเค
อ่ามันมันจะมี <laughs> ใช่ใช่
ต้องไล่ต้องไล่เรียงแบบนี้ story เป็นแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย คนบอกว่าอ้าวก็เพิ่งเพิ่งได้ฟังเองเอิ้นดาวก็ได้ เพิ่งได้ฟังเรื่องคำนี้ไปเองคิดว่าเพิ่งเข้ามาไม่นาน
ใช่
แต่จริงๆแล้วคือทำให้ในการคุยกันคือวันสักเจ็ดปีที่แล้ว ซึ่งมาดามก็เล็งเห็นอยู่แล้วว่าเมืองไทยก็มีความเหมาะสม
ค่ะ
คุยกันมาแล้ว แล้วก็ระยะเวลาในการเจรจาผ่านไปเข้ามา launch แล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นภาพที่เป็น mass มากนักสักเท่าไหร่
ใช่ แล้วช่วงแรกเราทำแค่ radio spot ทำ magazine
อืม ค่ะ
ให้ลูกค้ารู้จักบอกเลยว่าเป็นอุปสรรคเยอะมากเพราะคนไทยไม่มีไม่มีใครรู้จักประเทศลาวจริงจังไม่เชื่อว่าประเทศลาวจะมีโน้ตฮาวไม่เชื่อว่าประเทศลาวปลูกกาแฟแรกๆพี่ทำเนี่ยลาวมีกาแฟด้วยเหรอ
อือฮึ
เป็นคำถามยอดนิยมมากเลย
อือฮึ
คือพอเราเข้าไปศึกษาจริงๆเรารู้เลยว่าคนไทยเนี่ยแทบจะไม่รู้จักประเทศลาวแต่คนลาวรู้จักประเทศไทยอย่างดีรู้จักแม้กระทั่งศิลปินคนนี้เป็นอะไรมี gossip ยังไง
อ่าฮะ
รู้ลึกขนาดนี้แต่เรานี่ประชากรลาวมีกี่คนวันนี้เรียกมาถามพี่ยุเชื่อว่าอะไรตอบได้ไม่กี่ท่านหรืออาจจะตอบไม่ได้เลย
อ่าฮะอ่าฮะก็จริงนะ
อืม
คุณผู้ชมคะ ด้วยเรื่องของ tourist อาจจะมีส่วน tourism ต่างๆ การท่องเที่ยวที่วันนี้เนี่ยสังเกตได้นะว่าเรานิยมไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านกันมากขึ้น
ค่ะ
ถ้านับย้อนไปสักประมาณสักสิบปีแล้วกัน คนที่เป็น high-end หน่อยไปยุโรป
ค่ะ ค่ะ
ไปประเทศที่อาจจะดูเป็นประเทศที่เป็นที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆอยู่แล้วพัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้วใช่
แต่วันนี้พอมาดูคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เราอยากไปไหนเราอยากไปปักเซ เราอยากไปเห็นวัฒนธรรม
เริ่มเสพความเป็นธรรมชาติ
เริ่มเริ่มกลับมาสู่อะไรแบบนั้น
เริ่มเสพพื้นถิ่นใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการเข้าจังหวะหรือเปล่าคะถึงตัดสินใจว่าจะต้องแบบมีการแบบเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งให้มันดูแบบ
มันเป็น timing ที่เราโชคดีมากกว่าพอโรงงานสร้างเสร็จปุ๊บ
อืม
เอ อี ซี เป็นโปรเจกต์ที่เริ่ม run มันเหมือนว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่พอดีกับกับทางบริษัทแม่
อืม ค่ะ
พอโรงงานเสร็จก็เข้าแผนเราจะทำหนังโฆษณา เอ อี ซี เริ่มเป็นโครงการสำหรับสิบประเทศกลุ่มประเทศตรงนี้
อืม
แล้วเราก็จะทำ marketing อย่างเต็มตัวจริงๆในช่วงนั้นพอดีมันก็เลยเหมือนกับเป็นอะไรที่ พี่พี่ถือว่า DAO Coffee โชคดี กับประเทศไทยในเรื่องของ timing จากประสบความสำเร็จมากกับหนังโฆษณาเรื่องที่เราคิดว่า
อืม
เราอยากให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคใน Impact กับเราในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ ในเรื่องของแหล่งปลูก
อืม
แค่นั้นเองเราอยากจะ message ไปแค่นั้นแต่กลายเป็นว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเด็กวัยรุ่นยังรู้จักซึ่ง target เราตอนแรกเลยก็คือวัยทำงานแรกๆแต่วันนี้เราเริ่มกลับมาดูตัวเราเองแล้วว่าเออ
อืม ค่ะ อืม
กลุ่มนักศึกษาเขาเปิดรับเราเต็มมากเลย มันก็น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มหันมาดื่มกาแฟ
ดิฉันเองเนี่ยพูดตรงว่ามีโอกาสได้ดื่มแล้วหนึ่งแก้วตัวของลาเต้อันนี้เป็นอีกอันนึงที่เรียกกันว่าแฟนมเดี๋ยวช่วงหน้าบอกว่ารู้สึกอย่างไรไม่โกหกค่ะเอาตามความจริงเพราะตัวเองก็ไม่ใช่คอกาแฟอยู่แล้วนะคะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ร้อน ค่ะ กาแฟตลาดใหญ่มากสำหรับประเทศไทยแล้วก็คู่แข่งคู่แข่งมีเยอะมาก
อืมฮึ
แล้ว ความยอมรับวันนี้เรารู้สึกพอใจ แต่จะทำยังไงให้ลูกค้าบอกว่ายอมรับแล้วก็ลองชิม
กลับมาช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตพูดถึงรายละเอียดต่างๆและกันของตัวกาแฟดาวหรือว่า DAO Coffee นะคะคุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าทำไมเราถึงต้องเลือก DAO Coffee สำหรับคนที่ชื่นชอบ อันดับแรกก่อนเลย ที่มาเขาบอกว่าวิธีการปลูกอาราบิก้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนโรบัสต้า
ค่ะ
รบกวนพี่ยุเลยค่ะเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดนึง
นะเอาเอาแบบสังเขปแต่เอาให้เข้าใจกันเนาะ
อ่ะเชิญค่ะ
กาแฟที่ดื่มกันเนี่ยนิยมดื่มกันอยู่สองสายพันธุ์อาราบิก้ากับโรบัสต้า
อืม
โรบัสต้าปลูกที่ไหนก็ได้ที่ชื้นบ้านเราก็คือปลูกภาคใต้
อืม ค่ะ
ส่วนอาราบิก้าจะต้องสูงจากระดับน้ำทะเล อย่างน้อยเนี่ยต้องมีแปดร้อยแต่ถ้าให้ดีเลยคือ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเมตรขึ้นไปจากระดับน้ำทะเล
อืม
สำหรับที่ปลูกของ DAO COFFee แหล่งปลูกเราอยู่ที่ตอนใต้ของประเทศลาวที่ตรงนั้นเขาเรียกที่ราบสูงบริเวณ
ค่ะ
คนชอบถามมากเลยว่าในประเทศลาวมีภาษาฝรั่งเศสเหรอ
อ๋อ
ก็คือเราทราบดีอยู่ว่าประเทศฝรั่งเศสเขามาปกครองแล้วคงคงตั้งชื่อให้พี่พี่ไปสอบถามอยู่
อืม อืม
ทราบว่าคำว่าบอละเวเนี่ยเป็นชื่อชนเผ่าพื้นเมืองบริเวณนั้น
อ๋อแต่ว่าออกเสียงแบบคนฝรั่งเศสมันก็เลยเป็นบริเวณ
น่าจะอย่างนั้น กลายเป็นว่าในแผนที่โลกก็เลยเขียนคำว่าโบโลเวน
อืมค่ะ
อ่า ก็คือตรงนั้นเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลมันเป็นที่ราบสูงมันก็ไต่ไปเรื่อยๆจนประมาณ แปดเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน เริ่มปลูกอาราบิก้า
อืม
แล้วสภาพพื้นดินดิน เป็นดินภูเขาไฟเก่าจะมีแร่ธาตุที่กาแฟชอบโดยเฉพาะโพแทสเซียมที่ทำให้รสชาติกาแฟดี
อืม อืม
สรุปเลยว่าบริเวณแหล่งปลูกของประเทศลาวเป็นออร์แกนิกตามธรรมชาติไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีและไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
เนื่องจากความชื้นและอุณหภูมิเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่แมลงไม่ได้เติบโตและทำลายต้นกาแฟเขาอยู่เอื้อต่อกัน
ค่ะ
ดังนั้นเป็นข้อดีมากทำให้ beans ของลาวเนี่ยวันนี้ญี่ปุ่นรับซื้อหมด
อืม
แล้วให้ราคาสูงกว่าราคาตลาด มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขามาเอาคนมาจองเลยอะ คนคนญี่ปุ่นเรารู้อยู่ว่าเขา self-conscious มากพอเขารู้เนี่ยเขาก็มาเดิมเนี่ยเขาก็มาซื้ออยู่แล้วแต่เดี๋ยววันนี้
ค่ะ อ่า
เยอะมาก
ซึ่งกาแฟอันนั้นเนี่ยที่คนญี่ปุ่นเขารับในราคาที่สูงแบบนั้นเนี่ยก็มาเป็นวัตถุดิบผลิตเป็น กาแฟดาว
เป็นไปได้เพราะว่าญี่ปุ่นปลูกกาแฟไม่ได้ประเทศที่เรารู้จักว่ามีกาแฟดีอย่างเช่นญี่ปุ่นปลูกกาแฟไม่ได้อิตาลีปลูกกาแฟไม่ได้กาแฟทุกสายพันธุ์ปลูกได้บริเวณ
อืม
Belt Earth ก็คือเข็มขัดของโลกเหนือใต้เส้นศูนย์สูตรเท่านั้น
พวกเราเนี่ยแหละ อืม
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ประเทศที่เขาบอกว่าเป็นกาแฟดีคือประเทศที่แปรรูปเก่งมีโนว์ฮาวในเรื่องของการแปรรูป
อือหือ
อ่าพี่ยุสรุปแบบนั้นละกันกลับมาที่
ค่ะ
DAO COFFee นอกเหนือจากแหล่งปลูกที่ดี โรงงานตอนนี้เราบอกได้เลยว่าถือว่าเป็นโรงงานที่ทันสมัย มากที่สุดใน Southeast Asia มีโรงงาน คั่ว ซึ่งมี capacity สูงมากเรามีเครื่องคั่วได้ครั้งละหนึ่งตันต่อกิโลเอ้ยต่อชั่วโมงโทษค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีโรงงาน Instant สอง process คือเป็น Spray Dry กับ Freeze Dry
อ่า
สองอันนี้ต่างกันยังไง Spray Dry เนี่ยเราคุ้นกันดีอยู่ในตลาด Instant หรือกาแฟสำเร็จบ้านเราเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
process นี้คือใช้ความร้อน
อืม
เป่าเป่าให้เขาตกผลึก
อืม
เพื่อแยกกากแต่ Freeze Dry คือใช้ความเย็นติดลบห้าสิบองศาเซลเซียสน็อกกาแฟเพื่อให้คุณภาพของกาแฟทั้งกลิ่นและรสเนี่ย
สดใหม่
ซึ่ง process นี้มีที่ญี่ปุ่น มีแค่บางประเทศเพราะว่าแพงมาก แต่ที่ DAO Coffee ที่ปักเซ
ใช้
มีใช้ แล้วก็เป็นโนว์ฮาวของเดนมาร์กที่เป็น
ค่ะ
the best ของโลก
อื้อหือ
อันนี้ภูมิใจมาก
แหล่งเพาะปลูก
ค่ะ
เทคโนโลยี
ค่ะ
โรงงานที่ผลิต
ค่ะ
ความใส่ใจ
ค่ะ
นี่คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของจับแก้วขึ้นมาแล้วก็
ใช่
มันคือเราหนึ่งคำแล้วรู้สึกว่า อืม คือไม่ไม่ได้เวอร์นะคะ พอฟังแบบนี้รู้สึกแบบโบโลเว่นเนาะ มันเริ่มมันเริ่มจากตรงนั้นเนาะ เนี่ยมันมันเริ่มแบบย้อนไป
ค่ะ
มันคือความเท่ของเครื่องดื่มนี้ ความเท่ของกาแฟพูดอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
นอกจากนี้เองค่ะ DAO Coffee ยังเขาบอกว่ามีตัว Product ที่พัฒนาขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยในไทยเราก็ได้เห็นกันบ้างแล้ว
ล่าสุดน้องใหม่คือตัวดาวกระป๋อง เราขอเรียกว่าเป็นเป็น
อืม
อาร์ ที ดี คือพร้อมดื่มเป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปพร้อมดื่ม
ค่ะ
ภายใต้แบรนด์ DAO Coffee
อือฮึ
ค่ะ ตัวนี้เป็นน้องใหม่แต่อาจจะเป็นตัวที่แตกต่างจากแบรนด์ในตลาด เนื่องจากว่ามันจะเป็นอาราบิก้าเป็นหลัก มันก็จะไม่ตื่นเต้น
อืม
คือเมื่อสักครู่ที่นอกนอกรอบเราคุยกันพี่อยากจะบอกว่าคาเฟอีนในอาราบิก้าช่วยให้เราสดชื่น ไม่ได้กระตุ้นเท่ากับคาเฟอีนในโรบัสต้า
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นดาวกระป๋องก็คงตอบโจทย์ลูกค้าว่าดื่มแล้วสดชื่น เราไม่ใช่ตัวกระตุ้น
อืม อือฮึ
อ่าแต่อันเนี้ยคนทำตลาดเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่
อือฮึ
เข้ามาเจรจากับมาดาม แล้วก็
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน แล้วก็ผลิตแล้วก็จำหน่ายในประเทศไทย
อืม
คือบริษัท วีฟู้ด
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำการบ้านหนักอยู่พอสมควร
ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้แต่ cheer up อยากให้มัน success ว่า Product ดีๆ อย่างที่เรารู้จักทั้งแหล่งปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
นี่คือ Product ที่อันนี้เรียกว่ากำลัง launch ออกไปให้คุณผู้ชมเห็น อาจจะไปเห็นละตาม เซเว่น อีเลฟเว่น
ค่ะ
ที่หลายๆคนจะมีโอกาสได้ลิ้มลองกันนะคะ ต่างๆนานาวัตถุดิบแหล่งผลิตจะเกิดขึ้นเป็น DAO Coffee และนี่คือ DAO Coffee ในประเทศไทย ที่แห่งนี้ค่ะ นอกจากจะได้นำวัตถุดิบมาแล้วเนี่ย เราจะต้องหาคนที่ใช้วัตถุดิบเป็นด้วย ขออนุญาตพูดแบบนี้แล้วกัน
ค่ะ
ใช้วัตถุดิบเป็นก็คือ คุณจะต้องรู้ว่าจะทำยังไงให้วัตถุดิบนั้นออกมาได้คุณค่าของเขามากที่สุด ที่นี่เราทำยังไงบ้างคะ ที่จะทำให้สิ่งที่มาดามเขาตั้งความหวังตั้งใจแล้วก็อยู่กับสิ่งสิ่งนี้มาเนี่ย ต้องไม่ทำให้เขาผิดหวัง เราใช้ใครใช้อะไรยังไงบ้าง
จริงๆทรัพยากรบุคคลที่โรงงานเนี่ยมาดามได้เลือกสรรมาแล้ว
ค่ะ
ก็มีทั้งส่วนหนึ่งที่เป็นลูกหลานที่ส่งไปเรียนเฉพาะ
อืม
ก็จะมีท่านหนึ่งจบกาแฟมาจากฝรั่งเศสไปเรียนอยู่ที่นั่นสิบปี
โดยตรงเลยเหรอคะ
โดยตรง คือจริงๆเลยเนี่ยเรียนเกี่ยวกับ cup taste ทั้งไวน์และกาแฟซึ่งมา
อืม
relate กัน แล้วก็เรียน
อืม
roaster ค่ะ คนนี้ก็มาดูแล อาร์ ดี ของโรงงาน
อืม
แล้วก็มีการนำเข้า ผู้เชี่ยวชาญกาแฟจากเวียดนาม ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเวียดนามเขาเป็น top three ของกาแฟโลก
ค่ะ อือฮึ
นะคะ ก็มาดูแลโรงงาน ส่วนตัวมาดามเองและครอบครัวเนี่ยอยู่กับกาแฟมา ยี่สิบ กว่าปี
อืม
คือ มีความชำนาญโดยปริยาย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือแนวคิด
ค่ะ
มาดามเองบอกกับทุกๆคนที่เป็นทีมงานทั้งหมด หรือแม้กระทั่งคนที่ใกล้ตัวบอกว่าเราดื่มอะไรเรากินอะไร ลูกค้าต้องเป็นอย่างนั้น สิ่งที่ดีที่สุดเราจะทำ ถ้าทำสิ่งไม่ดี เธอจะไม่ทำ
อือฮึ
จริงๆ มาดามเคยบอกว่าทำ second brand ไม่ได้หรอกนะ โรงงานฉันนะโรงงานฉันไม่มีของไม่ดี
อือฮึ
แกพูดคุยกันเล่นๆอย่างเงี้ยโรงงานไม่มีของไม่ดีเพราะนั้นทำ second brand ไม่ได้
ค่ะ
เราก็อืมมันเป็นแนวคิดของของเจ้าของแบบนี้ทำให้เรามีความสบายใจมากในการทำตลาด
อือฮึ
อย่างน้อยเนี่ยเรารู้เลยว่าทุกทุก product ทุกชิ้นที่เราหยิบยื่นให้กับลูกค้าเนี่ยคือสิ่งที่ดี เราไม่ต้องโกหก
อือฮึ
เราไม่ต้อง sales talk เมื่อกี้พี่ถึงบอกคุณแดนว่าพี่ไม่ hard sell นะเพราะว่าคนที่ได้ดื่มเขารู้เองว่าคุณได้อะไร
อือฮึ โอ้โห เลือกถูกแล้วค่ะที่ให้มาดูแลในส่วนของแบรนด์นี้เพราะว่า กว่าท่านจะสร้างสมชื่อเสียงมามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
ค่ะ
ท่านก็ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมามากมายความซื่อสัตย์ที่ท่านมีเนี่ยมันส่งต่อมาอยู่แล้วทำให้ทั้งคนในประเทศลาวเองหรืออย่างที่บอกว่าคนต่างประเทศประเทศใหญ่ๆประเทศแบบมหาอำนาจก็ตามเถอะ
ค่ะ
ก็หันมาสนใจ
ค่ะ
เช่นเดียวกันเขาส่งมาที่ไทยเราก็ต้องดูแลแบรนด์เขาเป็นอย่างดีเหมือนกัน
ใช่
ก้าวต่อไปค่ะตอนนี้เองในไทย กาแฟดาวจะก้าวไปในรูปแบบลักษณะไหน
ตอนนี้คงเป็นเรื่องของกระจายแล้วก็ทำให้คน รู้จักมากกว่าเดิม เราเรายังไม่อยากจะบอกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จ เราแค่ให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์นี้
อืม ค่ะ
ผ่านหนังโฆษณาที่ทุกคนคุ้นเคยเอิ้นดาวก็ได้อะไรเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ว่ากาแฟตลาดใหญ่มากสำหรับประเทศไทย แล้วก็คู่แข่ง คู่แข่งมีเยอะมาก
อืมฮึ
แล้ว ความยอมรับวันนี้เรารู้สึกพอใจ แต่จะทำยังไงให้ลูกค้าบอกว่ายอมรับแล้วก็ลองชิม
อืม
ตรงนั้นมากกว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องทำงานกันต่อสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะออกมาในอนาคตคงเป็นลักษณะสำเร็จรูปที่ออกมาในรูปแบบแตกต่างละ
อืม
อย่าง three in one วันนี้ก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
ที่กำลังจะออกมาในอนาคตอาจจะเป็นเป็นรูปแบบของลาเต้ของคาปูชิโน่ที่เป็น three in one
ค่ะ
ให้ลูกค้าได้รู้จักภายใต้วัตถุดิบที่บอกว่าเป็นอาราบิก้าซึ่งแตกต่างจากแบรนด์อื่น
อืม
เร็วๆนี้ค่ะ คงไม่นานเกินรอ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่ยูคะให้ข้อมูลทั้งเรื่องของกาแฟเรื่องของ
ค่ะ
DAO Coffee ด้วยก็ได้เรียนรู้ว่าทั้งสายพันธุ์กาแฟจริงๆแล้วมันมันมีมากกว่าสองสายพันธุ์
ค่ะ
เรื่องราวของกาแฟจริงๆแล้วมันไม่ใช่สายที่ทำให้คุณแบบโอ้โหนอนไม่หลับมันเป็นการสร้างความสดชื่นแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
DAO Coffee เองที่ได้นำเข้ามาให้คนไทย ได้ดื่มกันขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะดีค่ะขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ ก็สามารถติดตามเราได้นะคะ ในส่วนของช่องทางหนังสือพิมพ์ค่ะ ก็จะติดตามมาได้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ดูผ่านทาง manager online dot co dot th นะคะ รวมถึง ibizchannel dot com แล้วก็ช่องซุปเปอร์บันเทิงค่ะ True Vision สี่สิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันแล้วก็พี่ยุขออนุญาตลาไปก่อน แต่ว่าทีมท้ายอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวรอดูทั้งเฟ้นทั้งดริปเลยค่ะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีชิมกาแฟต้องเสียงดังนิดนึงเขาเรียกว่า
ค่ะ
slurp
สเลิฟ
ใช่
ตามนะ
ร้อนไหม
อืม อืม
น่ากลัวไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
อืมเหมือนดื่มชา
ไม่เลยแหละ ไม่เลย คุณผู้ชมมัน มันไม่ไม่ได้ขมแบบ ปกติเวลาเราแบบเจอกาแฟแล้วเราจะ
อ่า อืม
นี่ไม่นะคะ นี่พูดจริงๆมัน
มันไมแต่ว่ามันมี body แล้วก็มี
อืม
กลิ่น
ชิมมาทั้งหมดนะคะ กลายเป็นนันชอบ
ใช่ไหมเพราะคุณไม่ดื่มน้ำตาลคุณจะ happy กับแก้วนี้